ใครกันหนอกลับบ้านมาอ่านหนังสือ ใครกันหนอยังไปเตะบอลทุกเย็น ใครกันหนออ่านกราฟ
คือตอนอันนี้ค่ะเขาเรียกว่าห้อง HD Virtual ก็คือเป็นห้องเสมือนจริง เคยเห็นพวกแบบเหมือน blue screen อะไรอย่างงี้ปะเออพวกนั้นอ่ะเขาก็
ที่แบบถ่ายอย่างนี้แล้วค่อยเอา CG มาใส่
เออใช่ใช่ใช่เราตอนที่มีเราวิชาการเราก็ทำเป็นเหมือนผู้ประกาศข่าวอะเออคือเขาก็จะไปอยู่ตรงเนี้ยแล้วพวกพี่ก็จะออกแบบดีไซน์ข้างหลังเอาไว้ที่มันจะดูมีภาพขาวนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็คือจะใช้ห้องนี้ในการทำ ไม่มีอะไรมากก็จะมีกล้องเหมือนกันทุกสตูดิโอมีกล้องมีส่วนของตรงนี้แล้วก็ห้อง control ข้างในก็ไม่มีอะไรค่ะเป็นห้อง control ทั่วไป
อยากอยู่ฉากไหนกันเดี๋ยวพี่เขาไปใส่ฉากให้
เอาให้เหมือนจริงนะ
ทำอะไร คนเดียวด้วย
เดี๋ยวเราขึ้นไปดูของฝั่งวิทยุกันเนาะ
ใครอยากเข้าภาคอะไรกันบ้างนะคะหรือว่ายัง
ไม่แน่ใจค่ะส่วนใหญ่ก็กะว่าไม่วารสารก็เนี่ยวิทยุโทรทัศน์
เอาคนอื่น
แล้วนี่อยากเข้าภาคอะไรกันบ้างอีกวิทยุเหรอคะวิทยุแล้วคนนี้ล่ะ
วิทยุโทรทัศน์ค่ะ
แล้วน้องก็วิทยุเหมือนกันก็วิทยุหมดเลย
เราบทกัปตัน
กายภาพวิทยา อยากเข้าวิทยุโทรทัศน์ครับ
ผมสอนอยู่ที่ภาควิชาการสื่อสารมวลชนนะครับซึ่งก็เน้นหนักในเรื่องของการผลิตรายการวิทยุรายการโทรทัศน์ ครับแล้วก็วิชาหลักส่วนใหญ่มันจะเป็นปี3ปี4ส่วนวิชาปี1ปี2ก็มันเกี่ยวกับเรื่องของภาษาเพื่อการสื่อสารการใช้ภาพในการสื่อความหมาย ครับ มีความรู้มีความเข้าใจเกี่ยวกับนิเทศศาสตร์หรือว่าสื่อสารมวลชนอย่างไร
ทีละคน
จะได้บอกได้เลยว่าเฮ้ยเปลี่ยนคณะดีกว่าไม่ใช่
แต่ละคนลองนิยามคำว่านิเทศศาสตร์กับสื่อสารมวลชนในความคิดเราคือคิดว่าคืออะไร
หมายถึงการสื่อสารที่ เข้าใจ สื่อสารแบบว่าถ่ายทางภาพเสียง หรือไม่ว่าจะวิธีการใดๆอะค่ะ
น้องพีซคิดว่าคืออะไรคะ
ไม่ค่อยต่างกันเท่าไหร่ก็คือเข้าใจว่ามันคือการศิลปะการสื่อสารไม่ว่าจะออกมาทางแบบการพูดท่าทางหรือแบบเสียงภาพอะไรต่างๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
การ์ตูนคิดว่าอะไรคะ
ก็คล้ายๆกันค่ะแต่คืออันนี้เพิ่มคือเหมือนเป็นการใช้สื่อให้ผู้รับสื่อสามารถเข้าใจได้ด้วยว่าสารที่เราต้องการสื่อคือสื่ออะไร
น้องพลอยว่าไงคะ
ก็คิดว่ามันคงเป็นการสื่อสารให้คนอื่นเข้าใจในสิ่งที่เราต้องการอยากจะบอกเขามากขึ้นเพื่อให้เกิดความชัดเจน ในทางที่เขาต้องการที่อยากสื่อสาร
โบนัส
ก็เหมือนเป็นแบบเป็นศิลปะการสื่อสารแบบระหว่างผู้รับสื่อกับผู้ที่ต้องการจะสื่อสารออกไปผ่านสื่อตัวหนึ่งนะครับอาจจะมีสื่อหลายประเภทไม่ว่าจะเป็นมัลติมีเดียเป็นสื่อสิ่งพิมพ์อะไรประมาณนั้น
ที่ทุกคนตอบมาไม่ผิดนะครับ แต่ว่า ในความเป็นนักนิเทศศาสตร์เนี่ยนอกจากจะเชี่ยวชาญนอกจากจะ จัดเจนในเรื่องของการสื่อสารแล้วเนี่ย อีกอันหนึ่งที่เป็นคุณสมบัติที่ขาดหายไม่ได้เลยคือความรับผิดชอบต่อสังคม เราต้องรู้ว่าสิ่งที่เราพูดไปสิ่งที่เราเขียนไปสิ่งที่เราทำภาพปรากฏออกไปเนี่ยมันจะเกิดผลกระทบอย่างไรบ้าง อันนี้เป็นสิ่งที่คนทำเนี่ยต้องตระหนักอยู่ตลอดเวลาว่า ทุกคำพูดล้วนแต่มีความหมายล้วนแล้วแต่อาจจะส่งผลในทางร้ายหรือทางบวกทางใดทางหนึ่งเสมอ
ภาพวิทยุโทรทัศน์นะคะภาพรวม เกี่ยวกับอะไรบ้างคะอาจารย์แล้วคิดว่ามีจุดเด่นที่แตกต่างจากภาคอื่นๆในคณะนี้ยังไงบ้างคะ
ในคณะนี้มีแบ่งออกเป็น5ภาควิชา นะครับแล้วก็เป็นมี8สาขา นะครับสาขาแรกก็คือวารสารสนเทศซึ่งก็เน้นในเรื่องเกี่ยวกับการใช้ text ในการสื่อสารทางโลกออนไลน์ สมัยก่อนหน้านี้มันคือสาขาวิชาการหนังสือพิมพ์เน้นตัว hard copy เป็นหลักแต่เดี๋ยวนี้หนังสือพิมพ์มันต้องเปลี่ยนไปตามยุคตามสมัยมันก็เป็น e-book เปลี่ยนเป็น e-newspaper ใช่ไหม เขาก็ต้องปรับไปตามโลกด้วยเหมือนกัน นะครับวารสารสนเทศก็คือเน้นในเรื่องของเชิงสาระการเขียนในเชิงสาระ แต่ก็มีพี่ๆหลายคนที่อยากทำเกี่ยวกับเรื่องของ magazine ก็มีแต่ว่าเน้นในเรื่องของการเขียนเป็นหลักนั่นคือวารสารสนเทศ สาขาวิชาที่2ก็คือการกระจายเสียงซึ่งอยู่ในภาควิชาการสื่อสารมวลชนนี่แหละการกระจายเสียงก็เน้นทั้งในเรื่องของวิทยุและโทรทัศน์ นะครับ จะสื่อสารอย่างไรก็ได้ผ่านทางสื่อสองสื่อนี้เป็นหลัก
ภาคนี้อะค่ะเส้นทางอาชีพหรืองานนะคะส่วนมากรุ่นพี่เขาทำอะไรกันบ้างคะอาจารย์
คือถ้าไม่เลือกงานเนี่ย ไม่ตกงานครับเพราะว่า สถานีถึงแม้ฟรีทีวีมันจะมีอยู่6ช่อง ใช่ป่ะแต่ว่าณปัจจุบันมันมีสถานีเคเบิลเกิดขึ้นมาก นะครับแล้วในอนาคตเนี่ย ตามที่มันจะกลายเป็นทีวีดิจิตอลเนี่ย มันยิ่งจะมี แหล่งงาน ทุกวันนี้มีคนเขามาถามว่า รู้มีรุ่นน้องไหมมีรุ่นน้องไหม ถามอยู่เรื่อยๆให้ช่วยหาอยู่เรื่อยๆ คือมันไม่มีปัญหาเรื่องของการหางานไม่ได้ นะครับแต่มีปัญหาในเรื่องของคุณสมบัติในการทำงานมากกว่าว่าเราอึดพอไหม เราแกร่งพอไหมเรามีความรู้ความสามารถพอไหม อันเนี้ยเป็น ปัญหามากกว่าซึ่งบอกตามตรงว่ามันเป็นปัญหากับเด็กปัจจุบันมากขึ้นเรื่อยๆหลังๆครูก็ไม่กล้าแนะนำรุ่นน้องหมายว่าพวกที่จบเนี่ยให้กับพวกรุ่นพี่ๆ เพราะไม่รู้ว่าจะเป็นยังไง เราไม่รู้ว่า เขาจะอยู่ในโลกแห่งความเป็นจริงได้มากน้อยแค่ไหน จะสู้พอหรือเปล่าเพราะอย่างที่บอกว่างานตรงนี้มันไม่ได้เป็นงานสบายๆมันไม่ได้เป็นงานนั่งออฟฟิศเลิก 8 โมงเช้า 5 โมงเย็น งานกองถ่ายบางประเภทมันทำงานตั้งแต่ตี 5เลิก 5 ทุ่ม เป็นอย่างนี้ทุกวันทุกวันทุกวันอย่างเงี้ยเราไหวไหม ซึ่งมันคือความเป็นจริงนะ งานบาง อย่างพี่ๆที่เขาเรียนเนี่ยบางช่วงเขาก็ไม่ได้หลับไม่ได้นอน นะครับแต่บางช่วงช่วงไม่มีอะไรไม่มีมันก็ไม่มีอะไรจริงๆ
อวยพรน้องๆเลยค่ะว่าอยากเป็นว่าที่นิสิตคณะนิเทศศาสตร์จุฬา
ก่อนที่จะอวยพร นิเทศศาสตร์จุฬาอาจจะไม่ใช่คำตอบสุดท้ายของชีวิตนะ เพราะว่ามันขึ้นอยู่กับว่า เราได้เรียนในสิ่งที่เรารัก สิ่งที่เรารักตรงนั้นเนี่ยมันจะสร้างคุณค่ายังไงให้กับตัวเราเองสร้างคุณค่ายังไงให้กับครอบครัวสร้างคุณค่ายังไงให้กับประเทศชาติตรงนั้นเนี่ยเพราะตรงนั้นมันเป็นสิ่งสำคัญมากกว่า ชีวิตคนเราเกิดมาครั้งหนึ่งมัน ไม่นานเนาะ60 ปี 70 ปี 80 ปีมันสั้นมากในการที่เราจะทำอะไรให้ดีๆต่อไปให้กับคนรุ่นข้างหน้าเนี่ย ฉะนั้นครูว่า ก่อนที่จะตัดสินใจเลือกเรียนอะไร ถามตัวเองให้ดีๆนะครับมองให้ไกล นะครับ แล้ว ครูเชื่อว่าถ้าเรามีความมุ่งมั่นมีความตั้งใจจริงที่อยากจะทำสิ่งดีๆเหล่านั้นเนี่ย สักวันหนึ่งมันต้องประสบความสำเร็จ นะครับถ้าเรามีความมุ่งมั่นจริงๆเนาะแล้ว ถ้าเราหวังว่า คณะนิเทศศาสตร์จุฬามันอาจจะเป็นคำตอบส่วนหนึ่งคำตอบหนึ่งในชีวิตของเรา แล้วเราตั้งใจกับมันเราเต็มที่กับมัน นะครับเพราะว่าที่นี่ก็จะเป็น จุดหมายหนึ่งของเราด้วยเหมือนกัน เหมือนที่พวกเรา พรของครูก็คือว่าเราก็ต้องทำตัวของเราเองให้ดีที่สุดแหละ นะครับ ภายใต้โลกของการแข่งขันณปัจจุบันนี้
ทางโครงการ BRAND'S Admission Reality ปี 4 แล้วก็เป็นโบนัสก็ขอเป็นตัวแทนเพื่อนๆอีก 4 คนในการขอบคุณอาจารย์นะครับ
ครับผม
ที่ให้ความรู้ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ